ก็ชาวลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงนี้นะครับวันที่2มิถุนายน ดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะฮะวันนี้ผมกับน้องมั่งคั่งนะฮะ จะมาเช็คชะตาของท่านนะครับในช่วงดาวอังคารเดินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีจากวันที่2มิถุนายนไป45วันช่วงที่อังคาร อยู่ในกลุ่มดาวราศีเมษในราศีต้นธาตุไฟ หยิบจับงานใดหยิบจับสิ่งใดในดวงชะตาในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีเมษได้แรงได้กำลังดาวเกษตราธิบดีนะฮะนะของดาวพระอังคารนะครับ นะแผนการทำงานการทำงานใดๆนะครับ คุณจะสำเร็จ นะไปได้นะฮะ ไม่ว่าคุณจะทำคุณจะมีแผนการใดนะครับจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเนื้องานจากกิจกรรมต่างๆที่คุณดำเนินไปแน่นอนนะครับ มาเจาะลึกกันลงไปนะครับช่วงดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ คือปลายเดือนมิถุนาเนี่ย มันจะมีดาวเรียงกัน นะครับ คือเดือนมิถุนาเนี่ย มันจะมีดาวอังคารเนี่ยย้ายมาปั๊บเนี่ย นะฮะดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ก็จะย้ายไปอยู่ราศีเมถุนด้วย มันดาวมันจะกระจายเรียงกันเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งซีกหรือครึ่งเสี้ยวหรือดวงเขาเรียกว่าดวงมาลัยโยกหรือดวงมาลัยโชค ช่วงนี้เนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะฮะในดวงดาวจะมีตัวช่วยชีวิตนะฮะ นะไม่คือถ้าทำอะไรต่างๆเนี่ยคุณลองขอความร่วมมือช่วยเหลือจาก connection เครือข่ายหรือคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับการเกื้อกูลช่วยเหลือสนับสนุนหนุนส่งเป็นอย่างดีดวงชะตามีแรงขับของดวงดาวหนุนดวงชะตานะฮะจะขับเคลื่อนสิ่งใดนะฮะมีความสำเร็จแน่นอนในช่วงจากนี้ไป45วันแต่ต้องระวังสุขภาพบ้างนะบางท่านจะได้เดินทางไกล45วันบางคนได้ไปต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างประเทศ นะหรือได้เข้าโรงพยาบาลด้วยนะเจ็บป่วยได้บ้างนะแต่ไม่เป็นอะไรมาก คือถ้าเจ็บป่วยก็เจอหมอดียาดีนะแต่ว่าให้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุบ้างขับรถเฉี่ยวชนกล้ามเนื้ออักเสบของแหลมทิ่มตำ นะสุขภาพบ้างนอนให้เพียงพอหน่อย เพราะว่าดาวเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณจะมีกิจกรรมทำเพิ่มมีงานทำเพิ่มมีงานมากขึ้น ได้นอนดึกขึ้นด้วยนะครับในช่วง45วันนี้ ในดวงดาวเนี่ย บางท่านได้ไปจัดการมรดกหรือยุ่งเกี่ยวกับมรดกนะในช่วง45วันนี้แล้วจะสำเร็จใครที่จัดการมรดกสำเร็จใครติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาสำเร็จ ในช่วงที่อังคารอยู่จุดนี้เนี่ยคุณจะขยันขันแข็งขึ้นคุณจะมีแรงขยับกายมากขึ้น นะระวังกล้ามเนื้ออักเสบบ้างบางคนได้ทำฟันเลือดตกยางออกได้ง่าย แล้วก็มันจะมีดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ไปจนถึงวันที่14แล้วก็วันที่14มิถุนาไป นะจนถึงประมาณวันที่9กรกฎาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรได้ปทุมเกณฑ์ นะได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะฮะ ผมจะต้องบอกว่า ในช่วงที่พระศุกร์เนี่ยเดินเนี่ยคือเอาง่ายๆก็คือว่าในช่วงที่อังคารอยู่ตรงเนี้ยดาวการเงินยังโคจรโดดเด่นด้วยนะครับคุณจะมีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้นะฮะภายใน45วันเนี่ย หรือการเงินคุณจะคล่องขึ้นนะขั้นใดติดขัดเรื่องเงินทองทองจะมีเข้ามาเพิ่มนะเกิดขึ้นในดวงชะตา นะฮะในช่วงที่ดาวอังคารย้ายตรงนี้นะครับ นะให้ไปลุยไปมีแผนการไปทำอะไรต่างๆแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับ นะดาวการเงินนี่ค่อนข้างเด่นแล้วก็ดาวความรักนะครับก็คือดาวพระศุกร์ ก็โคจรโดดเด่นชาวลัคนาราศีเมษจะมีโชคดีจากความรัก นะครับบางท่านได้เงินจากต่างเพศนะฮะบางท่านมีแผนการร่วมกันกับคู่ครองกับคนรักดีนะ ฮะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่ดีกันแล้วกันในชีวิตนะในช่วงนี้ไปทำไปสร้างสรรค์กันแล้วกันดาวการงานก็ยังอยู่ในจุดลาภ เหมาะเอางานเก่ามาพัฒนาใหม่นะฮะ งานใดๆที่คุณทำนะมีความสำเร็จได้แน่นอนจากนี้ไปฉะนั้นดวงคนเรานะฮะไม่เหมือนกันนะ ก็คุณก็หาโหรเช็คเอาอันนี้ผมก็คอยติดตามช่องผมไว้ก็แล้วกันก็จะมีอัปเดตดวงดาวตลอดนะครับสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ ก็คือเขาจะทายพื้นดวงลูกศิษย์ก็มีหลายท่านดูแม่นนะก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะดูลมลูกศิษย์จริงๆก็จะทายตามตำราเดียวกับผมแหละผมดูแพงหน่อยก็ไม่ต้องดูกับผมหรอกเพราะว่าผมมีหลายธุรกิจ นะก็ถ้าท่านใดอยากจะดูก็เป็นการซื้อเวลาไปก็แล้วกันนะคุยกับผม1 ชั่วโมงมันคิดแพงแต่ว่าผมเลิกดูมานานแล้วนานๆทีดู ก็ดูกับลูกศิษย์จะได้ราคาถูกกว่าผมนะ เนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงไปให้เนี่ยตรงกับชีวิตมากขอบคุณครับต้องอยากบอกว่าเขาทายตามตำรานะตามสถิติดาวนะบอกเท่าที่ดาวบอกเนี่ยส่งคลิปไปแล้วพื้นดวงแม่นมากเนี่ย ขอบพระคุณมากแม่นมากๆเนี่ยดูกับลูกศิษย์เนี่ยส่งคลิปไปแล้วเนี่ยขอบพระคุณแม่นมากๆก็ไปดูเอานะกับลูกศิษย์สำหรับท่านใดนะฮะอยากจะได้วัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลจริงๆก็มีหลายอย่างอยู่นะฮะแต่ว่าผมจะแนะนำในคลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษตอนเนี้ยดาวสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีนะนำหน้าดวงชะตาเป็นดาวสุภะ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แปลว่าการต่างประเทศใครที่มีรายได้ต่างประเทศดีนะฮะใครที่แบบมีรายได้ออนไลน์ก็ดีนะครับบางท่านในการหนุนหลังทางการเงินต่างๆบางคนมีเงินรายได้แปลกใหม่ช่องทางรายได้ลับๆแปลกใหม่เกิดขึ้นได้ด้วย การเงินคุณจะดีอ่ะปีนึงเนี่ยนับจากนี้ไป นะอันนี้เป็นเครื่องรางหนุนดวงชะตานี่เป็นยัน ที่เขียนขึ้นจากดวงชะตาก็มีหลายแบบหลายอย่างอันนี้เป็นยันพิชัยสงคราม ก็จะมียันอีกตัวหนึ่งก็เป็นยันนวคุณนะท่านใดอยากจะเขียน ซึ่งยันหนึ่งเนี่ยเป็นวิธีการเสริมดวงของโบราณที่มีมาแต่โบราณบรรดาเกจิอาจารย์เนี่ยนะฮะ ผู้เรืองวิชาเนี่ยนะฮะ อันนี้ผมศึกจริงๆก่อนที่ผมจะเขียนยันจริงๆเนี่ย มันมีเรื่องเล่าคือว่าแต่ก่อนผมไปทำกรรมฐานเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วโดยประมาณ นะฮะ คือผมเดินธุดงค์จากจังหวัดตากไปเชียงใหม่แล้วทีเนี้ยมันมีคนแบบเห็นแสงยันกลางหลังผมก็เลยมาศึกษาในเรื่องของศาสตร์ของยันจริงๆผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้นะผมจบป.ตรีวิศวะป.โทศึกษาศาสตร์นะฮะ ปริญญาเอกกำลังจะจบเนี่ยนะฮะเรียนด้าน การตลาดนะฮะการบริหารนะฮะบริหาร DBA นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมศึกษานะทั้งวิชาโหราศาสตร์ต่างๆนะฮะแล้วก็พวกยันพวกเนี้ยแล้วผมเอามาเขียนให้กับตัวเองก่อนแต่ก่อนชีวิตมันติดลบนะฮะ จนชีวิตมันพลิกผันขึ้นมามีหลายล้านภายใน5 ปี นะฮะ ต้องบอกว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะฮะของผมนะฮะท่านใดศรัทธาเนี่ยสามารถที่จะบูชาได้ท่านใดไม่ศรัทธาเนี่ยก็ไม่ต้องบูชาเพราะว่า มันอาศัยจิตเราแรงศรัทธาเราด้วยนะครับอันนี้เป็นการเอาดวงชะตาเราเอาวันเดือนปีเกิดซึ่งเป็นตัวแทนของบุญและกรรมมาเขียนล้อมรอบด้วยอิติปิโสรัตนมารานะครับ นี่เป็นแบบโบราณเลยอันเนี้ย เป็นงานเขียนด้วยลายมือเพราะต้องใช้ฤกษ์ในการลงอักขระแต่ละตัวนะฮะ แล้วนำไปบูชาชะตาตนเองเลขต่างๆอยู่ในนี้นะฮะเป็นเลขเกี่ยวข้องเป็นสมผุดดาวซึ่งเป็นตัวแทนของบุญและกรรมขณะเกิดนะฮะยันต่างๆในนี้เป็นมหายันโบราณที่ขลังมากนะฮะ นะไม่ว่าจะเป็นอิติปิโสรัตนมารานะฮะเป็นคาถาพระพุทธเจ้า16พระองค์นะคอยปกปักรักษาล้อมอยู่ชั้นนอก มีอุณาโลมเป็นยันชั้นสูงนะฮะแล้วก็มี คาถานาชาลีตินะฮะเป็นคาถาพระศรีวลีใช้เสริมโชคลาภคาถากระทู้เจ็ดแบกใช้ล้อมรอบชะตาอีกชั้นหนึ่งนะเป็นการกันภัยทั้งหมดทั้ง7ทิศ นะ8ทิศนะครับ นะก็ต้องบอกว่ามียันชั้นสูงอย่างยันอุณาโลมศูนย์จันอุนะฮะอยู่ในดวงชะตาคอยปกปักรักษาด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเฉพาะดวงไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการเขียนแบบโบราณหาฤกษ์ในการเขียน ใช้ตำแหน่งดวงดาวจากวิชาโหรชั้นสูงในการหาฤกษ์ในการเขียนไม่ใช่ฤกษ์ทั่วไปแล้วก็ ยันนี้เนี่ยมีประสบการณ์เพียบนะแต่ว่า มันก็อยู่ที่ตัวเรานะไปบูชาแบบใจสบายๆไม่ต้องเคร่งเครียดมาก แล้วจะเกิดผลดีอย่างผมบูชามา5 ปีผมไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรอะนะแต่ว่ามันก็เกิดสิ่งดีๆทำให้ใจสบายๆมันเป็นเครื่องรางหนุนดวงระยะเวลามันจะแตกต่างนะแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมในรากชะตาที่มีมานะฮะบางคนก็เกิดไว บางคนเนี่ยได้ไปเนี่ยได้แฟนต่างชาติอุปถัมภ์ก็มีนะไปอยู่ต่างประเทศ เลยเขาซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรให้เขาก็ไลน์มาบอก เนี่ยอย่างคนเนี้ย เขาได้เงินเสน่หา เขาส่งเลขบัญชีมา3 ล้านกว่าบาทเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เงินมาเนี่ย อัศจรรย์มากๆนะฮะปาฏิหาริย์มากๆเนี่ย อันนี้เป็นยันเขียนจากดวงชะตานะอันนี้เป็นยันนวคุณ นะครับ ท่านใดอยากจะได้นะเป็น ยันที่เอาไว้เสริมดวงเอาไว้หนุนดวงเป็นการล้อมรอบปกปักชะตาเรานะครับมีไว้ดีกว่าไม่มี นะครับ นะก็ บางท่านเนี่ย ก็มีหลายท่านเนี่ยบางคนเนี่ยได้เงิน1 ล้านบาทมาเขาก็ส่งมาให้ดูเนี่ยเขามีโชค1 ล้านบาทเนี่ยเขาส่งแคปหน้าบัญชีมาให้ดูเลยเนี่ยอัศจรรย์มากๆนะฮะได้เงินเสน่หามา1 ล้านบาท ก็ท่านใดอยากจะได้อยากจะเขียนก็ทักแอดมินไปนะครับลิงก์ไลน์แอดวันนี้สวัสดีครับ